ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานเจียวคาซอยผมออสวันนี้ครับ
แดงห้าโมงครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อยแปดอาชีพนะครับทุกอาชีพทุกคำถามเราพร้อมให้คำตอบคุณนะครับ ครับวันนี้ผมก็มาเจอร้าน มะพร้าวนะครับ กับแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปสัมภาษณ์ อ่าเขากับแดงดูนะครับ ว่าเขา เห็นเขาพูดกันว่าเด็ด ผมก็เลยจะมาลองกินดูนะครับ ว่ารสชาติเด็ดจริงอย่างที่เขาว่าเปล่านะครับ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในร้านพี่เขานะครับแล้วก็ไปสอบถามพี่เขาว่า ขายมะพร้าวเนี่ยฮะ ขายลูกเท่าไหร่และขายวันหนึ่งนะฮะ รายได้พออยู่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันท่านผู้ชมนี้เราก็มาเจอกับพี่หนึ่งนะฮะที่นั่งปอกมะพร้าวอยู่นะฮะตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราสอบถามพี่หนึ่งอะไรเนี่ยว่า มะพร้าวเนี่ยในร้านพี่หนึ่งเนี่ยรับมะพร้าวจากไหนนะครับเดี๋ยวเราคุยกับพี่หนึ่งก่อนนะ ครับ พี่หนึ่งอ่าพี่รับ มะพร้าวเนี่ยมาจากสวนไหนครับเนี่ย
ดำเนิน
ดำเนิน ดำเนินดำเนินสะดวกพี่เขาบอกกันใช่ไหมอ๋อนี่พี่เขาก็รับมะพร้าวมาจากอ่าดำเนินสะดวกนะฮะสวนเขาอยู่นู่น แล้วอ่าพี่ประกอบอาชีพ เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้การค้าขาย
ได้เรื่อย
เรื่อยๆก็พอเลี้ยงชีพดูได้
ๆพอ พออยู่ได้
แล้วไอ้มะพร้าวอย่างลูกนี้ครับพี่ที่เราเห็นเนี้ยยังไม่ปอกเนี้ยเนี้ยเขียวเนี้ย ที่เอ่อ อ่าที่ลูกเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบ
ที่ลูกละสามสิบใช่ไหมก็คือยกไปเลย ทั้งลูกหรือคุณจะเอาไปทั้งทลายก็ได้อ่าก็ลูกละสามสิบหมด แล้วเป็นอย่างนี้ครับ
สามลูกร้อย
นี่เป็นสามลูกร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่นะ แล้วอย่างเป็นน้ำมะพร้าวเนี่ยครับพี่
สามสิบ
อย่างนี้แก้วละสามสิบนะฮะไม่แพงนะพี่เขาขาย ราคาย่อมเยานะครับราคากันเองพออยู่ได้นะไม่ได้ อะไรมากมาย
ไม่ได้ทำอะไรเยอะ
แล้วก็หลังจากไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกแห้งมะพร้าวแล้วมีอย่างอื่นไหมมีวุ้นมีอะไรไหมพี่
วุ้นไม่ได้ทำมีแต่น้ำ
วุ้นไม่ทำมีแต่น้ำ เดี๋ยวลูกค้ามา
นะครับ
แล้วท่านผู้ชมนี้ก็เจอกับพี่เขานะครับคนหนึ่งพี่มากินที่นี่บ่อยไหมพี่
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แต่ก็
เนี่ยร้านอยู่ตรง
ร้านอยู่ตรงข้ามก็มากินประจำก็ก็มีร้านที่ว่าในย่านนี้ก็ โอเคนะ
อร่อย
ราคาย่อมเยานะพี่นะไม่แพงนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ ยอดเลยดูนู่นเลยพี่ดูนู่นเลยอ่าสุดยอดเลยพี่ แล้วก็เราก็จะเล็มในส่วนที่เป็นอ่าส่วนเกินของเนื้อที่ติด เล็มออกให้ดูสวยงาม นี่นะครับ ดูสวยงามพร้อมที่จะรับประทานได้เลย ไม่ผ่านนะไม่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 มีการอะไรสิ้นเลยครับพี่เขาจะไม่สัมผัสเนื้อมะพร้าว
ไม่โดน ไม่โดนเนื้อ
นะไม่โดนเนื้อเลยครับเขาจะใช้อุปกรณ์เท่านั้นนะครับ
ครับไม่ใช้มือเราสัมผัส
นี่นะครับวิถี ของคนทำมาหากินนะครับวิถีของร้อยแปดอาชีพนะครับท่านผู้ชมก็ต้องดิ้นรนกันไปทำมาอาชีพกันไปพี่หนึ่ง
ครับ ต้อง สู้ต่อ
พี่หนึ่งมีอะไรจะบอกอ่าพี่ๆน้องๆที่กำลังประกอบอาชีพต่างๆไหมครับพี่ว่าจะต้องอ่าอดทนยังไงแล้วสู้ยังไงกับชีวิตที่ณ ปัจจุบันนี้นะพี่ขอบคุณช่วย
ก็ท้อมั่งก็ต้องสู้ ดิ้นรนกันไป
นะฮะ
<laughs> ล้ม
ท้อได้แต่อย่าถอยใช่ไหมพี่
อ่าท้อง่ายก็ถอย
อย่าถอยทุกอย่างมันก็มีจากการลงทุน
ครับลงทุน
มีจากต้นทุนของเขาเอง
ครับ
พี่เขาไม่อยู่วัดไหนนะครับพี่เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ปฏิบัติธรรมนะฮะ ใส่ชุดขาวทำงานและอยู่บ้านปฏิบัติธรรมอยู่บ้านนะฮะ
ชำระกิเลส
เดี๋ยว นะฮะรับกิเลส นะฮะ การขายของนี่มันจะต้องความยุติธรรมด้วยนะพี่เราจะยังไงบอกความยุติธรรมเขาหน่อยเราขายยังไงดี
ก็อยู่ในศีลธรรมเนี่ยครับไม่คดไม่โกง ซื่อตรงต่ออาชีพนะครับ
คือตรงต่ออาชีพ ยอดนี่ครับ ที่หนึ่งนะฮะหนึ่งอ่าที่พี่ขายตรงนี้นะ อ่าทางเขาเรียกว่าบางบางบางกลางใช่ไหมพี่
ครับ
บางกลางเท่าไหร่พี่ผมก็จำไม่แน่ใจเท่าไหร่
บาง บางกลางห้าหนึ่ง
บางกลางห้าหนึ่งใช่ไหมพี่ป้ายอยู่ไหนเนี่ยผมยังไม่เห็นเลย
อ่า โน่นครับ
อ๋อตรงข้ามกับบางกลางห้าหนึ่งใช่ไหมอ๋อป้ายอยู่ตรงนู้น
อ่า
แล้วก็จำง่ายๆแล้วกัน อ่าตรงข้ามก็จะมี ออกจากเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาหน่อยใช่ไหมพี่นะเลี้ยวซ้ายจากตรงเรียบเรียบใต้สะพานใช่ไหม
อ่า
ประมาณสัก
เส้นราชพฤกษ์
อาจจะงานประมาณสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรได้ไหมพี่นะ จากห้าหนึ่งก็อยู่ซ้ายมือร้านพี่ก็อยู่ทางขวามือตรงข้ามแล้วจะมีศาลาอยู่ ครับผมตรงนี้นะก็เป็นศาลา ก็ นะพี่หนึ่งก็
ครับตอนนี้ผมก็จะมาลองชิมน้ำมะพร้าวนะครับ ของพี่หนึ่งเขาดูนะครับ ว่ารสชาติ อย่างที่เขาบอกว่าเด็ดนี่ เดี๋ยวผมจะลอง ดูนะครับ ว่าเด็ดมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ นี่ครับ ผมจะลอง ชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง ครับน้ำมะพร้าวของพี่หนึ่งนี่ก็ เป็นรสชาติที่อ่า เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ ไม่เหมือนกับมะพร้าวทั่วไปนะครับ ที่ขายแบบ อ่า ตามที่สถานที่ต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมกับแดงลองกินดูเนี่ยก็เป็นรสชาติแบบธรรมชาติ นะครับ ก็ โอเคครับ อร่อยครับ ไม่ได้หวานแหลมเหมือนกับว่าใส่น้ำตาลอะไรลักษณะแบบนั้นครับ เป็นแบบธรรมชาติเลย หอมแล้วก็หวานด้วยนะครับ ครับถ้าเกิดใครผ่านไปมาในเส้นทางนี้ก็แวะมาทานที่ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ร้อยแปดอาทิตย์นี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับ แล้วก็นำ ข้อมูลข่าวสารจุดไหนมาฝากพี่ๆน้องๆกันนะครับช่วงนี้ก็ สวัสดีครับ
ครับ